สวัสดีครับ ผมเดอะปราดยิปซีสัตเลขที่นี่ Talk the ดวง วันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับ สิบ นิ้วน้อยๆของผมกราบวิงวอนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ชาวราศีกรกฎครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องดูแลใส่ใจคนรอบข้าง และดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับ บางท่านอาจจะไปคลินิกเสริมความงามฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อะไรก็ว่ากันไป หรืออาจจะลดน้ำหนักควบคุมอาหารดูแล body shape ดูแลตัวเองสุดฤทธิ์สุดเดช เฮ้ย อยากจะเปิดเพลงใหม่เจริญปุระนะครับ แต่มันคนละเรื่องกัน สำหรับใครที่มีโปรแกรมที่จะต้องทำหน้าผ่านมผ่าตัด ช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่พูดอะไรกับใครก็ง่าย เข้าหาคนก็ง่ายนะครับ พูดอะไรไปคนเข้าใจตลอด เหมือนมีหน้าหน้าทองมาเจิมอยู่ที่หน้าผาก หันไปทางไหนก็มีคนคุยด้วย เป็นช่วงที่เจอกัลยาณมิตรก็เลือกคบคนดีๆนะครับ อย่าคบคนผิดซะละ ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาชิดมาชอบมาปลื้ม ทั้งเปิดเผยและแอบชอบแอบชื่นชมนะครับ อยากได้คุณเป็นแฟน อยากได้คุณเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างนี้ อย่างไรก็ดีนะครับ ช่วยดูให้ดีด้วยว่า คนที่เข้ามาเขามีเจ้าของไหมด้วยนะ เดี๋ยวจะพาขีปนาวุธมาลงที่บ้านแทนที่ก็จะไปลงกันแถวๆรัสเซียกับยูเครน บ้านเราเลยรับซะเองเป็นงั้น แต่คนที่เข้ามาชอบคุณช่วงนี้ เขาก็มาด้วยความตั้งใจว่าจะเอาจริงเอาจังนั่นแหละ หลงร่าง หลงรูป หลงในเสน่ห์ที่คุณมี ส่วนจะเลือกใครดี อันนี้ไปทอดพระเนตรเอาเองนะเธอ เพราะมันจะมีคนที่เขา อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็มาด้วยนะครับ ในส่วนของคนที่เขามีเจ้าของ หรือในส่วนที่คุณมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย เขาก็ยังจะเอา หรือว่าเขาก็ยังจะเข้ามาหาคุณอยู่ดี ขนาดรู้ว่าคุณน่ะมีครอบครัวแล้ว เขาก็ยังจะจีบ มีคู่แล้วก็ไม่ใช่เหตุผลให้คนคนนั้นต้องหยุดใจไว้ ด้วยความรักที่มันมีมากมายเกินห้ามใจว่าไปนั่น จะให้ตัดใจก็คงไม่ง่ายจริงๆ แต่ถ้าคุณรักแฟนคุณ คิดจะไม่เอาอยู่แล้ว ก็ปิดสวิตช์ไปเลยครับ สับเบเกอร์ลงมาได้เลย อย่าไปเล่นกับไฟ เดี๋ยวมันจะไหม้ตัวเอง แล้วมันจะพังไปหมดทุกเรื่อง อะไรที่มันรู้ว่าไม่ดีก็อย่าทำแค่นั้นแหละครับ ง่ายนิดเดียว ยิ่งเดือนนี้แฟนคุณก็จะเป็นคนที่ดีกว่าปกติ ดีกว่าทุกวันที่เคยเป็น ผิดหูผิดตาจนคุณรู้สึกว่าผีเข้าแฟนกูแน่ๆ มันดีอะไรอย่างนี้ แต่เอาเถอะครับ เขารักคุณก็พอ คนโสดครับ รวมคนมีคู่ด้วยก็ได้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ของขวัญล้ำค่าครับ อาจจะเป็นแหวนเพชร ยี่สิบ กะรัตเม็ดเท่าลูกอมฮาร์ทบีทหรือรูปหัวใจ ก็เป็นได้ อันนี้ไม่รู้นะ เดาเอา <laughs> ดวงใครวาสนาใครก็ได้แต่ไปคิดเอาเองนะครับ ไปดูเอาเอง ของพวกนี้อยู่ที่ว่า ใครทำบุญมาแค่ไหนว่างั้นดีกว่านะ คนโสด คนมีคู่ คุณผู้หญิงมีโอกาสที่จะได้มีผู้ชายมาขอแต่งงาน ส่วนคุณผู้ชายครับ มีโอกาสที่จะไปขอแฟนแต่งงานนะครับ คงไม่มีใครมาขอคุณแต่งงานนะ แล้วก็คุณผู้หญิงครับ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ในเดือนนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ควรพาคนรักไปทำบุญสังฆทานถวายพระบูชาสักห้านิ้ว สักองค์หนึ่งหรือหมอนคู่ก็ได้ครับ เสริมดวงความรักกัน เป็นเดือนความรักที่อบอุ่นดีครับ ถ้าไม่มีมือที่สามมากวนใจเหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะ การงานมีโอกาสเจอคนที่นิสัยคล้ายกันครับ ชอบแบบเดียวกัน ทำให้คุยและเข้าใจกันง่าย การงานก็ราบรื่นไปอีกขั้น แถมหลายอย่างดูจะเป็นใจกับคุณด้วย ทั้งคนที่ทำธุรกิจของตัวเองและคนที่กำลังจะเป็นสตาร์ทอัพ เดือนนี้มีโอกาสเจอหุ้นส่วนแสนดี มีอะไรคุยกันได้ แต่ไหวพริบไม่เหนือกว่ากันนะ ถ้าคุณเจอคนที่ฉลาดกว่ามากๆมาร่วมงานด้วย วันหน้าคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่ถ้าคนเอาคนที่คิดไม่ทันคุณช้ากว่าคุณ วันหน้าเขาจะเป็นภาระคุณ เดือนนี้เป็นเดือนที่เป้าหมายคุณใหญ่ ใจคุณใหญ่ คิดการไกลมาก ตั้งใจไว้ว่าจะทำให้ได้ เพราะฉะนั้นใส่ไม่ต้องยั้งครับ ความสำเร็จมันต้องใส่สุดตัวถึงได้มาและมันมีราคาที่ต้องจ่าย เป้าหมายยิ่งใหญ่ ราคาจ่ายยิ่งสูง เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าต้องเสียอะไรไป ขอให้เข้าใจว่าคุณแลกมันมาด้วยความสำเร็จ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาและเกษตรกรรมนะครับ เดือนนี้ผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้นมาก และอสังหาก็มีคนต้องการเพิ่มขึ้น แต่อาจจะเป็นชาวต่างชาติที่มาซื้อนะ คนไทยคงไม่ค่อยมีกำลังจับจ่าย แต่ภาคการเกษตรผลผลิตยอดขายส่งผลดีขึ้น โดยเฉพาะท่านที่เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ภาคอุตสาหกรรมเดือนนี้ผลิตตามออเดอร์ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ โดยเฉพาะสิ่งทอและอาหารน่าจะยอดดีดขึ้นจากที่เคยผ่านมาพอสมควร อาจจะไม่ใช่ยอดที่โดดเด่นมากนะครับ แต่ก็ถือว่าปังและดีและ โดยเฉพาะพนักงานช่วงนี้ใครที่เป็นลูกน้องคุณนะครับ ก็สังเกตได้ว่าเขาจะหยุดกันไปเป็นคู่ ต้องทำใจเหมือนกันนะครับเขาจะมาพบรักกันที่ทำงานคุณนี่แหละ และตัวคุณเองก็อาจจะพบรักในที่ทำงานด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้กามเทพบินมาเล่นแถวชาวกรกฎบ่อยอะครับ แผงสอนไปทีละดอกสองดอก ไปกันไม่เป็นเลยทีนี้ พนักงานกินเงินเดือนลูกจ้างเดือนนี้น่าจะไม่เจอเรื่องหนักหนาอะไรในที่ทำงานนะครับ บางทีอาจจะได้ปรับความเข้าใจกับคนที่เราคุยกันไม่ถูกคอ โดยเฉพาะหัวหน้างานเจ้านาย คนที่เราถูกมองในแง่ลบ คนที่พยายามที่จะแบนเราหรือว่า มีปัญหากับเรา เดือนนี้เคลียร์ใจกันซะ พยายามปรับความเข้าใจกันให้ได้นะครับ อาจจะมีข่าวดีเรื่องงานเพิ่มขึ้นมาด้วย เช่น อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือน ปรับฐานเงินเดือน ใครทำงานโรงพยาบาลเดือนนี้ดูแลผู้ป่วยดีๆนะครับ เขาอาจจะประทับใจในตัวคุณและตอบแทนคุณในภายหลัง ในส่วนของพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามนะครับ เดือนนี้ยอดขายดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอาหารและเสื้อผ้า มีแนวโน้มยอดขายสูงขึ้น ลูกค้าเพิ่มขึ้น อาจจะไม่ได้พุ่งสูงมากจนแบบโอ้โหรับร่ำซำขนาดนั้น แต่อยู่ในระดับที่คุณก็คงจะดีใจแหละ เพราะเศรษฐกิจมันแย่แบบนี้ ขายได้มากขนาดนี้ถือว่าดีใจแล้วนะครับ เอาตัวรอดได้ก็ดีแล้ว เศรษฐกิจหนืดๆแบบนี้ ขอให้ขายได้ระดับนี้ทุกวันคุณก็โอเคเอาไว้ง่ายนะ ก็ไปได้เรื่อยๆครับ ดีกว่าไปแบบตะกุกตะกักขายได้มั่งไม่ได้มั่งขาดทุนมั่งทิ้งของมั่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดือนนี้น่าจะไม่เจอเรื่องแบบนั้นนะครับ ขอให้สู้หน่อยละกันนะครับ สู้ไปด้วยกันนี่แหละ ผมก็สู้เหมือนกัน พูดแล้วก็อยากจะถอนหายใจ เฮ้ย เหนื่อยใครที่หางานและกำลังตกงานนะครับ เดือนนี้ถ้าไม่มีคนชวนไปทำงานด้วย ซึ่งจริงๆมันจะมีคนมาชวนไปทำงานนะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย คุณก็จะได้งานที่แบบว่ามาจากคุณไปสมัครเองแหละครับ ได้แล้วก็ทำทนๆนะ เพราะไอ้งานที่ได้ก็ไม่ใช่งานที่คุณโอเคหรอก แต่ก็ทนทำไปก่อน เดี๋ยวได้ที่ใหม่แล้วค่อยออก แล้วก็อย่ารีบออกไวนะครับ งานหายาก การเรียนของน้องๆหนูๆ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนในที่เรียน ได้แฟนในสถาบันนะครับ เราก็อย่ารีบร้อนที่จะมีคู่กันนักเลยนะครับ คบกันกำลังใจกันได้ แต่อย่าเอามาเป็นประเด็นว่า อ๋อ ฉันจะต้องมีแฟน มีความรักเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถึงจะมีเรื่องความรักเข้ามา ผลการเรียน ผลการสอบก็ออกมาดีครับ ถือว่าช่วงนี้ดวงขึ้นไปหมดแต่ต้องระวังเรื่องชู้สาวในวัยเรียนนี่แหละ คือพลาดมามันจะเรียนไม่จบได้นะครับ เพราะว่าเราเองอ่ะยังไม่มีความรับผิดชอบกับตัวเองมากขนาดนั้น เดือนนี้มีโอกาสที่จะพลาดท่าได้นะครับ สาวๆวัยกระเตาะทั้งหลาย ก็อย่าพาตัวเองไปสุ่มเสี่ยง ไม่ได้จริงๆ ป้องกันตัวเอง ที่ผมจะบอกก็คือว่าคุณมีเกณฑ์ท้องครับ แล้วถ้ามันท้องในวัยเรียนเนี่ย คุณจะเอาอะไรมาเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นแล้วคุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ชาวราศีกรกฎเดือนนี้รับทราบกันด้วยนะครับ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์อย่าประมาทเชียวนะครับ ผมย้ำเสมอว่าการมีลูกต้องมีเมื่อพร้อมนะครับ โดยเฉพาะการเงินต้องพร้อม ในส่วนของด้านการเงิน เดือนนี้มีเกณฑ์ถูกหวยครับ จู่หัวให้เลยว่าคุณมีเกณฑ์ถูกหวย มีโชคลาภ หรือมีโอกาสได้รับเงินก้อน เป็นช่วงที่การเงินดี ช่วงปลายเดือนการเงินเด่นมาก อาจจะมาจากงานหรือมีคนให้สายเปย์มา support อะไรก็ว่าไป แต่ละคนอาจจะเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ปัจจัยแวดล้อมของแต่ละคน เดือนนี้การเงินเรียกว่าพุ่งสุดๆเลยก็ว่าได้ มีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆด้วย ซึ่งน่าจะมาจากถูกหวย หรือมีคน support นั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกได้แล้วก็มาแบ่งกันบ้างก็ดีนะครับผมก็ยินดีที่จะรับไว้ไม่ปฏิเสธ เกณฑ์การเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้นะครับ ทั้งคนที่มาช่วยสนับสนุนทางด้านการเงิน แล้วก็คน support แล้วก็ลูกฟลุกต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ย ถือว่าตอนนี้ดวงคุณกำลังดี ครบเครื่องขนาดนี้ยิ่งได้จากยอดขายหรือว่าเป้าของงานเดือนนี้มีโอกาสรวยเละเทะเลยครับ รายจ่ายส่วนตัวผมมองว่ามันไม่น่าจะมีอะไรนอกจากค่าครองชีพกับคุณทำข้าวของเสียหายอะอย่างเช่นทำโทรศัพท์เสียแล้วเอาไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็หยิบจับอะไรก็ขอให้อย่าเลินเล่ออย่าประมาทนะครับจะได้ไม่เสียหายอีกอย่างหนึ่งที่จะได้จ่ายก็คือไปหาหมอจ่ายค่าหยุกค่ายาอะไรประมาณนี้นะครับเดือนนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะฝันหรือสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เกี่ยวกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นหรือเขามาให้โชคลาภก็ตั้งใจรับสัญญาณดีๆแล้วกันครับอย่าให้คลื่นความถี่มันมีปัญหาไม่งั้นผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่าใครมาหาใครและใครเขามาบอกอะไรใครแต่ที่รู้เขาจะมาในฝันครับหมั่นนั่งสมาธิบ่อยๆคลื่นความถี่มันจะได้ชัดเจนเผื่อเขามาบอกเลขอะไรแบบนี้ข้อควรระวังในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับระวังความเชื่อผิดๆที่จะเข้ามาครอบงำจิตใจเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อาจทำให้เสียใจภายหลังได้ดาวพุธเจ้าเรือนสหัชชะและวินาศ ย้ายเข้าเรือนกระดุมพระด้านดีคือท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคำพูดและการเจรจาค้าขายพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่ต้องระวังเรื่องการเสียเงินกับเรื่องคำพูดตัวเองด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ อาจจะเผลอไปพูดอะไรที่มันทำให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่น ได้เสียเงินนะบอกไว้ก่อน ช่วงนี้มิตรสหายจะนำพาโอกาสทางด้านการเงินมาให้ด้วยความที่ดาวพุธได้ตำแหน่งราชาโชค ดวงคุณช่วงนี้จึงมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบง่ายๆ พูดอะไรคนก็เชื่อพูดอะไรคนก็ซื้ออย่าไปด่าใครเขาก็เป็นพอไม่งั้นอด นอกจากนี้นะครับราชาโชคของดาวพุธเนี่ยยังพ่วงด้วยตำแหน่งอุจจาวิราชและมหาจักรโบราณท่านว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงแปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องลุยต้องบุกต้องใส่ใจใส่เกียร์สุดตัว ความสำเร็จและสิ่งที่มุ่งหวังรออยู่ครับหลังจากวันที่เจ็ดดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนพันธุยกย้ายเข้าทับราศีกรกฎมาตรฐานราชาโชคยาวๆถึงสิ้นเดือนสิงหาคมช่วงนี้เสน่ห์แรงกว่าใครๆใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงต้องมนต์สะกดกันเป็นแถวยิ่งเป็นดาวลาภะด้วยแล้วโอกาสที่คุณจะได้โชคลาภได้คู่ครองมาแบบง่ายๆมันจะประเดประดังเข้ามาในช่วงนี้ประกอบกับดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดีในเรือนปัตตนิที่ราศีมกรผมย้ำคำว่าราศีมกรไม่ใช่มังกรนะครับเห็นเรียกกันมังกรมังกรผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นตัวมังกรเลยใครที่ไม่มีแฟนใครที่เป็นโสดควรที่จะมีคู่มีคนรักได้แล้วนะครับถ้ากำลังตามหาคู่อยู่ส่วนใครที่ปิดใจมานานก็ลองเปิดใจครับช่วงนี้มองใครดูบ้างอาจจะได้คนรักคนถูกใจและดาวศุกร์ก็ยังส่งผลให้ใครที่เห็นคุณช่วงนี้เขาก็จะเมตตาคุณเจรจาอะไรก็จะได้รับความเห็นดีเห็นงามเห็นชอบคล้อยตามไปทุกสิ่งอย่าง ช่วงนี้ถ้าได้กินขนมฟรีมีคนพาไปเลี้ยงหมูกระทะอย่าแปลกใจครับดาวศุกร์กำลังทำงานมาพร้อมราชาโชคชีวิตช่วงนี้ดีดีเลยทีเดียวแต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อน ระวังให้มากๆครับ เพราะดาวอาทิตย์ยังทับลัคนาคุณอยู่ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม บวกกับดาวเสาร์ที่เล็งมาถึงลัคนาปะทะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นธาตุไฟ อาจจะส่งเสริมให้ธาตุไฟร้อนแรงขึ้นกว่าเดิม ถ้าขาดสติวู่วามใจร้อนก็อาจทำให้เกิดความเสียหายได้ ดังนั้นควรควบคุมสติอารมณ์ตัวเองให้มากๆ โดยเฉพาะเรื่องงาน ก่อนวันที่ สิบ สิงหาคมอย่าไปเหวี่ยงใส่ใครในที่ทำงานเชียวนะ มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องใหญ่โต เพราะดาวอังคารสถิตอยู่กับดาวราหู ที่ลัคนาราศีเมษเรือนกัมมะ เรือนการงานจะส่งผลร่วมกับดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ให้ลุกไหม้อารมณ์ได้ง่าย เพราะดาวอังคารกับดาวราหูเป็นธาตุลม ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เป็นธาตุไฟ ลมกับไฟมาเจอกัน ยิ่งกระพือหนักเลยครับ ดังนั้นช่วงนี้นะครับ ระงับโทสะไว้ให้มากๆ ฮึบไว้เลย นับหนึ่งถึงสิบ ไม่พอก็หนึ่งถึงร้อยไปเลยครับ เอานับไป ยิ่งโอกาสที่จะเดือดเป็นฟืนเป็นไฟเนี่ยสูงมากเลยนะ โดยเฉพาะการไปมีปัญหากับผู้ใหญ่เนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่อยู่ด้วยช่วงนี้ ก็สำรวมตัวเองไว้สงบเสงี่ยมเจียมเจียมไว้ให้มากๆจะเป็นดี อย่าอีโก้ไปหมดทุกเรื่องครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะดับกลางทาง แต่หลังวันที่ สิบ สิงหาคมไปแล้วเนี่ย เรื่องการงานคุณจะดีขึ้น ดาวอังคารยกย้ายเข้าเรือนลาภะที่ราศีพฤษภ จะเน้นไปที่งานหนักซะมากกว่า ก็อาจจะเหนื่อยงานแทนและทีนี้ไม่มีฤทธิ์ไปทะเลาะกับใคร หรืออยากมีลูกมีโอกาสตั้งครรภ์ช่วงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่อยากมีลูกก็ควรระวังป้องกันไว้ด้วย ย้ำคำว่าไม่พร้อมอย่ามีนะครับ ใครที่ปัญหาการเงินเนี่ยตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดอยู่ดีๆก็จะมีลูกเนี่ยอย่าเด็ดขาดนะครับ เลี้ยงลูกเดือนนึงเสียเดือนนึงเป็นหมื่นเลยนะ เอาเขามาอดมาลำบากนี่ไม่เอานะครับ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนสุภะครองตำแหน่งเกษตราธิบดีที่ราศีมีนช่วงนี้ใครที่คิดจะเรียนต่อเรียนมหาลัยก็ควรจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้แล้วนะครับ ว่าจะไปต่อต่างประเทศหรือจะต่อมหาลัยในประเทศไทยดี เพราะหลังจากนี้ดวงไปต่างประเทศเด่นมากเด่นมากต่อเนื่อง ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากเข้าวัดเข้าโบสถ์เข้ามัสยิดนะครับ แล้วแต่ศาสนาไหนจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยากพึ่งศาสนาอยากได้เป็นที่ยึดเหนี่ยว เพราะใจคุณตอนนี้มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ ด้วยสาเหตุส่วนตัวบางประการ ก็เข้าไปหน่อยก็เป็นเรื่องดีกับตัวคุณเองครับ บางทีคนเรามันก็ต้องมีที่พักใจบ้าง ช่วงนี้คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้จัดบ้านหรือบ้านใหม่ ทาสีใหม่ หรืออาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้าน แล้วก็โละของเก่าทิ้งนะครับ ก็เอาของเก่าไปให้กับคนที่เขาไม่มีก็ได้ครับ เดือนนี้ชาวกรกฎที่กำลังจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับ แนะนำให้เชิญท้าวเวสสุวรรณเข้าที่พักก่อนนะครับ เป็นเคสเดือนนี้ ส่วนสุขภาพเดือนนี้ก็ระวังการขับถ่ายนะครับ แล้วก็อาการปวดหลัง ปวดบ่า ปวดเอว อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังบ้านหมุนครับดูแลระบบน้ำประปาให้ดีด้วยนะครับ มีเกณฑ์น้ำรั่วน้ำไหลน้ำซึม สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอให้ชาวกรกฎทุกท่าน พบแต่ความสุขความเจริญครับ พบแต่สิ่งที่ดี พบแต่สิ่งที่สวยงาม สิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่เป็นแสงสว่างและทางออกของชีวิตอยู่เสมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของเรา สำหรับวันนี้ผม เดอะปราดยิปซีสัตเลขขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
พบเจออะไรจะร้ายแรงแค่ไหนจะร้อนรนเท่าไรจะไม่ทิ้งเธอไป หากวันไหนเธออ่อนแอวันไหนเธออ่อนล้าวันไหนมีน้ำตาฉันจะไปหาอยู่ข้างเธอ